สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถกระบะกันนะคะกับ Toyota Preruner นะคะ เครื่อง 2.4 E Plus นะคะ เครื่องยนต์ 6 Speed ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,700 นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ อันนี้เป็นตัว E Plus นะคะ เครื่องยนต์ 6 Speed ด้วยนะคะ ภายในนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ สภาพริ้วรอยการใช้งานน้อยนะคะ ไม่60,000ไม่ใช่ ไม่96,000 โลนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่ มีหน้าจอนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะคะคันนี้ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ 549,000 บาท แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ มีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้นะคะ ผ่อน 9,700 นะคะ ผ่อนยาว 84 งวด เรามีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ 1 ปีให้ด้วยนะคะ สำหรับแฟนเพจของเราเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย น็อตไม่มีขยับนะคะ เพจเดิม รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์รับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนนะคะ ตรวจเช็คระบบแอร์ให้นะคะ รับประกันว่าพี่ๆได้รถสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยกับ Toyota Preruner Smart Cab นะคะ ปี 2017 คันนี้ เป็นตัว E Plus นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 E Plus นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 6 Speed นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,700 เท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คันหน้าค่ะ